เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่ผมเฟิร์สออเจนกันเกม Minecraft Series Project SAO หรือ Sword Art Online นั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟกันนะฮะและเซิร์ฟเดิมเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มีบางคนที่คอมเมนต์มาว่า พี่ เอ่อ เอ่อ อะไรวะ สอนวิธีลงตัวเกมหน่อย พี่สอนวิธี เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึงขอคิดก่อนนะฮะ พี่สอนวิธีลงตัวเกมหน่อย พี่ขอ ไอ พี เซิร์ฟหน่อย เออ ผมจะบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟ mod นะครับผมเป็นการโหลดตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์มานะครับผมเพื่อที่จะเข้านะครับ ส่วนวิธีสมัครสมาชิกก็ไปสมัครที่หน้าเว็บนะครับผม ส่วนอ่าแล้วก็บางคนถามบอกว่าพี่เฟิร์สสอนวิธีไอ้สอนบอกรายละเอียดเรื่อง status หน่อยนะครับ ผมก็บอกไปแล้วในคลิปที่ อี พี ที่ เก้า มั้ง น่าจะใช่นะครับผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะใช่นะครับผม อันหนึ่งนะ ใช่ครับผมบอกไปใน อี พี ที่เก้านะครับ ประมาณนาทีที่หลังๆอ่ะประมาณนาทีที่ประมาณประมาณประมาณยี่สิบประมาณนั้นนะลอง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 เลื่อนไปดูนะครับผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะว่าเออบอกไปตอนไหนนะฮะ นะครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สิบเอ็ดนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเราจะมาทำ quest กันต่อนะครับพอดีว่าผมได้เอ่ออันนี้ไปต่อแล้วนะฮะได้ไปทำนู่นนี่นั่นมาเพิ่มแล้วนะฮะอย่างเช่นแบบตีมอนอะไรพวกนี้มานะฮะซึ่ง quest หลังจากนี้หลังจาก quest อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาให้ทำอะไรเนาะซึ่งผมก็ได้หาของมาเผื่อไว้เป็นหัวใจน้ำแข็งสิบอัน แล้วก็น้ำแข็งอีกยี่สิบแปดอันนะฮะแล้วก็จะมีสิ่งที่อยากจะพูดอยู่ก็คือว่าเอ่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วเอาช่างมันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดออกก็ค่อยพูดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมส่ง quest กันเลยนะฮะนี่เราได้ไปแปดสิบคอนนะฮะเรากดใช้ไปนะฮะผม แล้วเราก็กำจัดเอาน้ำแข็งใช่ไหมหา item อะไรวะน้ำแข็งอีกสิบอันนะฮะส่งไปได้เงินมาเก้าสิบบาทฮะโอ้ได้เงินเยอะนะเนี่ย quest นี้ แล้วก็อันนี้เป็นหัวใจเอาน้ำแข็งสิบอันนะฮะแล้วก็น้ำแข็งอีกสิบอันนะครับผมส่งไปเลยนะฮะเพราะผมหามามาครบแล้วนะฮะโอเคเสร็จ quest แล้วนะฮะเราไปดู quest กันต่อดีกว่านะว่ามันมี quest อะไรต่อหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันมี quest อะไรหรือเปล่านะฮะวันอังคารกิจกรรมแจก item ตอนต้อนรับ โอ บี ที หกโมงนะฮะซึ่งรู้สึกเหมือนจะมีเลยไปแล้วเหมือนจะเลยไปแล้วอ๋ออันนี้เป็น quest ใหม่ quest ต่อไปนะฮะเป็น quest ที่ยี่สิบห้า quest ที่ยี่สิบหกใช่ปะเมื่อกี้เราทำ quest ถึง quest ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอไปเช็ควันหนึ่งนะฮะอ่ามันสิบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะฮะส่วนอันนี้เป็นหนึ่งถึงหกเนาะอันนี้เจ็ดถึงสิบสอง เจ็ดถึงสิบสอง อันนี้สิบสามถึงสิบ แปดนะฮะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดนะฮะ แล้วก็สิบเก้าถึงยี่สิบ โอเค สิบเก้าถึงเท่าไหร่นะ เอาใหม่ดิ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่นะฮะผม โอเคนะฮะ โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมต้อง list ไว้ให้ทุกคนด้วยนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เอ่อ ค่อย list แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมพอจะจำได้อยู่นะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะผมเป็น quest ของเซมินะครับผมเป็น quest ที่ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ quest ที่ยี่สิบหกนะครับผม quest ที่ยี่สิบห้านะครับผมให้ตามหาผู้บาดเจ็บนะฮะ เป็น quest เอ่อ quest นี้เป็น quest ที่แค่ส่ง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 เรื่องส่งเรื่องให้เฉยนะครับ ประมาณว่าไปหาคน เอ็น พี ซี ต่อนะฮะ อันนี้เป็น quest ชาวประมงนะฮะวันหนึ่งนะมีคนทักมานะครับ โอเคโอเค เมื่อกี้ตอบตอบแชทมานะฮะ ก็ผมมีสอง quest นะ คือตามหาผู้บาดเจ็บกับไปหา เอ็น พี ซี อุปกรณ์ตกปลานะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ เอ็น พี ซี ตกปลานี่อยู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมต้องถามทาง คนในกิลด์นะครับผม ไปที่ก่อนอื่นเราไปหาชาวประมงก่อนเลยนะครับ ไปที่ประตูเมืองนะครับผม แล้วก็วิ่งตรงไปนะฮะ เราจะวิ่งผ่านมันประจำนะครับผม ตอนนี้นะครับผมแอดมินได้ปรับจำนวนคนเพิ่มจากหนึ่งร้อยห้าคนเป็นมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแอดมินปรับไปเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้มันเป็นสามร้อยคนนะครับ ซึ่งเอ่อมันมีอาการแหลกบ้างนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวแอดมินน่าจะปรับลงแหละ ถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ไปแอดมินน่าจะปรับลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ที่ผมอัดคลิปนะฮะ ไม่ได้แอดมินยังไม่ได้เอ่อ ลงมอนเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่วันอาทิตย์เนาะ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดวันไหนที่มันเป็น วันวันวันต่อๆไปอ่ะ ผม ได้แบบ ผมลงคลิปนี้ไปแล้วมันเป็นช่วงวันอาทิตย์พอดี หรือแอดมินลงมอนเพิ่มพอดีอ่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปไว้ดองไว้ล่วงหน้านะฮะ นะครับผม ผมจะลงคลิป SAO วันละคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเล่นบ่อยนะฮะ <laughs> นะครับผม ไปฮะ เดี๋ยวเราไปตีหมูป่ากันเลยดีกว่านะ เมื่อกี้เราได้ quest จากการช่วยเหลือเอ่อผู้บาดเจ็บมานะฮะ ให้ตีหมูป่าจำนวนสิบตัวนะฮะไอ้ตรงนี้มีมี อี พี drop เนี่ยเป็นไง แล้วยัง อี พี ผู้เล่นใหม่ฮะ โคตรที่ใส่ไม่ดีนะฮะ เซิร์ฟมีกระตุกบ้างนะฮะ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เครื่องของตัวเองเนาะนี่ฮะผม เครื่องของตัวเองมันไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับผม ก็ แอดมินก็ไม่มีงบเหมือนกันนะฮะ แอดมินก็เอางบจากที่ได้จากผู้เล่นนี่แหละครับมา มาลงทุนนะครับผม โอ้เซิร์ฟกระตุกมากเลย สงสัยต้องแก้แล้วแหละนะฮะ ต้องให้แอดมินแก้แล้วแหละ ผมเดินออกมาห่างๆดีกว่านะฮะ จะได้ดูหายกระตุกไปบ้างนะฮะผม โอเค ใกล้ครบแล้วแหละครับ อีกประมาณตัวสองตัวครบแล้ว น่าจะใช่นะครับผมผมจำไม่ได้นะว่าผมตีไปกี่ตัวแล้วอ่าครบแล้วจริงด้วยนะฮะ โอเคฮะเราเก็บอ่าเลือดหมูป่าไว้ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็วิ่งไปหา เอ พี ซี อะไรวะ เอ็น พี ซี ตัวนั้นมั้งน่าจะตัวเมื่อกี้นะฮะน่าจะเป็นผู้บาดเจ็บนะฮะ เพื่อที่จะส่ง quest นะฮะเราตอนนี้เราก็ได้เอ่อ อี เอ็กซ์ พี เยอะพอสมควรแล้วนะครับ จะเกินหนึ่งหลอดแล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราส่งผู้ quest ที่ผู้บาดเจ็บจนหมดปุ๊บเดี๋ยวเรากลับไปรับ quest นะฮะผมเดี๋ยวเรากลับไปรับเลยดีกว่า quest หน้าประตูฮะผมมารับได้หนึ่งวันในเกม Minecraft นะฮะได้เงินมาอีกห้าสิบ coin แล้วก็กลับไปหาเซมิใช่ไหม ไปฮะเดี๋ยวเรากลับไปหาเซมินะฮะผมก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปหาเซมินะฮะเดี๋ยวเราไปรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ไปวิ่งไปวิ่งไป นะฮะ โอเค โอ้ผู้เล่นเยอะอยู่นะเนี่ยตอนนี้นะฮะรู้สึกตอนนี้ที่ผมเข้าไปเช็คหน้าเว็บมาล่าสุดน่าจะประมาณร้อยกว่าคนนะฮะ ก็ถ้าเกิดปรับเป็นร้อยห้าคนเหมือนเดิมก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับผม โอเคเราเดี๋ยวเราจะทำ quest นี้ไว้เรื่อยๆจนกว่าผมจะเวลห้าสิบเจ็ดนะฮะอันนี้ Craft Feature อ๋อเอาเงินมาแลกนะครับผม โอเคนะฮะ อันนี้เป็นอาหารเหมือนเดิม อันนี้เป็น Larry Larry ยังไม่มี quest มาเพิ่มนะครับผมอันนี้เป็นฮิล โอเคเรากลับ spawn เลยแล้วกันนะฮะเมื่อกี้เราส่งเราเราไอ้นั่น quest ไปเรียบร้อยนะฮะเรา quest มาแล้วนะฮะ โอเคเรากลับมาที่เอ่อเซมินะฮะ bug เฉยเลย <laughs> bug ของ โอเค เซมิเนี่ยกดส่ง quest ปุ๊บเราได้มาอีกสิบ coin นะฮะแล้วเราก็มี quest ให้ทำไหมไม่มีใช่ไหม โอเคตัวลิลลี่ไม่มีด้วยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราต้องประกาศถามก่อนนะฮะผม โอเคฮะเราได้พิกัดมาแล้วนะครับผมพิกัดของหมู่บ้านชาวประมงคือ x เก้าร้อยสามสิบลบ x ลบเก้าร้อยสามสิบแปดนะครับผมน่าจะเดินไปทางซ้ายนี่ละมั้งนะฮะ แล้วก็ z อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม ส่วนตัว y เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเดินไป เอ่อเจออยู่ดีนะครับแค่เล็ง x กับ z ไว้เฉยๆนะฮะ โอเคน่าจะเดินไปทางนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่าเราเดินตรงไปทางนี้เลยนะฮะ มาเดี๋ยวก็ถึงนะฮะผม เดินตรงไปยาวๆนะฮะไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างอื่นนะครับผม ด้านขวามือมีอะไรวะ น้ำป่ะเออใช่น้ำจริงด้วยนะครับน้ำที่ไหลลงมาจากเกาะด้านบนนะฮะเกาะด้านบน เกาะดิเออเกราะนั่นมันเพื่อไอ อุปกรณ์ใส่ตัวนะฮะ เค x ลบเก้าร้อยนะฮะเดินตรงไปทางนี้ยาวๆ Z ลบไอ้ Z ต้องเดินตรงนี้เออเดินทางนี้นะฮะ แล้วเดินไปทางอะไรวะทางทางทิศไหนวะเนี่ย นี่มันทิศไหนวะ มันดูยังไงวะเนี่ยมันดูทิศได้ปะผมดูทิศไม่เป็นอะ กด เอฟ สาม แล้วมันมีดูทิศให้ดูปะ ไม่น่าจะมีนะ ปล่อยไปแล้วกันอ๋อทาง north นะฮะ ทางทางทาง north north west นะฮะ ทาง north west นะครับผมตรงนี้ทางที่ผมไปนะครับเป็นทาง north west มันถ้าเกิดเรามองไปที่มุมซ้ายบนของ เอฟ สาม เห็นป่ะมันจะมี X Y Z แล้วก็ตัว F นะครับผมตัว F จะมันจะมีวงเล็บอยู่ข้างหลังเห็นป่ะล่ะเป็น north เป็น west เป็น north เป็น west ก็อันนี้ผมชี้ไปทางนี้ก็น่าจะเป็น north west นะครับผม เป็นครึ่งๆนะครับผมเป็นสี่สิบห้าองศาระหว่างเอ่อสองทางนะฮะโอเค วิ่งตรงไปยาวๆฮะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วฮะไม่ไกลนะฮะ เอ่อเราวิ่งตรงไปทางนี้ให้ X ให้ Z ถึงก่อนดีกว่านะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยวิ่งตรงไปทางนี้ต่อนะครับเพราะว่าไอ้ X ใกล้ถึงแล้วนะ อืม โอเค ก็ตัวเกมเวอร์ชันนี้สำหรับสาย พี วี พี ก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ เนาะมันต้องใช้ในอ่าต้องใช้ W W ไอเป็น W tab หรือว่า จะพูดว่า W tab ก็ได้นะครับแล้วก็จะพูดว่า double ไอกด W สองครั้งก็ได้นะครับผมย้ำ W อะอะไรประมาณนั้นนะฮะเพื่อที่จะเป็นการวิ่งเนาะแล้วบางทีมันก็มีโอกาสที่แบบ หยุดให้เองอัตโนมัตินะครับผมเราลำบากเวลา พี วี พี แบบจะวิ่งไล่คนวันนี้เรามันก็จะลำบากนะครับผม นี่ฮะเราใกล้ถึงแล้วฮะผมเราถึงทะเลสาบใหญ่ตรงหมู่บ้าน ชาวประมงแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นทะเลสาบใหญ่นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าหมู่บ้านชาวประมงมันอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมก็เดินอ้อมตรงนี้ไปดีกว่านะครับเพราะว่า ตรงนี้มันใหญ่มากนะฮะ โอเคหยุดอีกแล้ว Z เอ้ย Z ถึงแล้วนะฮะผมตอนนี้เราไป X อย่างเดียวแล้วฮะ ข้ามไปตรงนี้ฮะเราต้องข้ามอย่างเดียวแล้วฮะตอนนี้นะฮะ หู ลบสามร้อยเลยเหรอวะเนี่ยนี่ผมต้องข้ามเอ่อทะเลสาบไปลบสามร้อยเลยเหรอ โคตรไกลนะฮะ โอเคเรา ตรงยาวๆครับเราไม่ต้องมาสนใจเรื่องพิกัดแล้วฮะ ผมไม่ได้แมวผมแค่ไม่เหมือนเดิมอะครับ <laughs> โอ้โหมีงี้ด้วย ถ้าใครจำน้องเอ็มนะครับได้นะฮะก็จะ เอ่อจะรู้นะครับว่าเขาเป็นคนริเริ่ม กิลนี้ขึ้นมานะครับผมกิล เอ่อ Augment Augment อี ดี Augment Augment นะฮะไม่รู้แปลว่าอะไรนะฮะซึ่งมันจะมีกิลนี้จะมีหนึ่ง Augment ธรรมดาแล้วก็มี Augment สอง Augment สาม Augment สี่ Augment วี สอง Augment วี สาม Augment วี สี่ นะครับ เอ่อ ไอพวก วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ เนี่ยมันจะเป็นกิลของเขาหมดเลยนะครับผมจะเป็น คือคนรู้จักกันเองนะครับผม คนรู้จักกันในในที่ไอเอ็มนะครับมันรู้จักผมไม่รู้จักมาหรอกนะฮะ แต่ว่าผมเห็นน่าจะใช่นะฮะเห็นบางคนก็ที่อยู่ วี สอง วี สาม อะไรวันนี้ก็มาคุยกันกับพวกเอ็มนะครับด้วยนะฮะก็น่าจะเป็นคนรู้จักกันนะครับผมหรือไม่ก็เพื่อนในเกมนี่แหละฮะน่าจะเป็นรู้แบบรู้จักกันในเกมอะไรประมาณนั้นนะฮะ คนที่หมู่บ้านนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมแปะเอ่อ แปะ พิกัดให้ทุกตลอดทางเดินแล้วกันนะครับผมคือตลอดทางเดินตั้งแต่ตั้งแต่ตรงหน้าประตูที่ผมตัดคลิปไปนะเดี๋ยวผมจะแปะให้ยาวเลยนะครับผมจนกว่าจะถึงพื้นที่ตรงนี้นะครับผมและเดี๋ยวผมจะตัดออกไปนะครับผมพอถึงแล้วเนาะ นะครับ ขายดาบคลาสเอ้ยมีคนโยนเบ็ดด้วยแหละเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เบ็ดใกล้พังก็จริงแต่มันก็ใช้ประโยชน์ได้นะฮะ ขายดาบแคสนินจา damage ยี่สิบเก้าไม่รวม status ตีบวกหกราคาสี่สิบบาททูสนกดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะฮะ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ <laughs> นะฮะ เคเราขึ้นถึง เอ็น พี ซี แล้วนะฮะ เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงไหนวะเขาให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวอะไรอะอุปกรณ์ตกปลาตัวนี้ไงนะฮะ กดไปเลยอ่าได้มาสามสิบคอนด้วยนะฮะ แล้วก็ให้ไปคุยอะไรวะ ประมงขายปลานะฮะน่าจะเดินไปที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ร้าน นี่ครับร้านชาวประมงขายปลานะฮะส่งป้ายได้มาอีกสามสิบคอนครับ คุยกับชาวประมงอีกรอบหนึ่งนะฮะน่าจะเติมตัวนี้ต่อไปนะฮะรับซื้อปลาใช่จริงด้วยนะฮะได้มาอีกสามสิบคอนครับ แล้วก็ซื้อเบ็ดตกปลานะครับผม เขากำหนดให้เราซื้อเบ็ดตกปลาใช่ป่ะแล้วก็มีอะไรวะ ปลาหมึก สองตัวเหยื่อตกปลาธรรมดาหนึ่งนะครับก็คือแล้วก็เบ็ดตกปลาหนึ่งนะครับแปลว่าเราต้องซื้อเบ็ดตกปลาหนึ่งอันนะฮะ หรือเรามีแล้ว ถ้าเรามีแล้วมันจะได้ปะ ไม่น่าจะได้หรอกมั้ง โอ้อันนี้เหยื่อธรรมดานะครับผมรวมแล้วราคาห้าสิบคอนนะฮะโอเคเราเลขออกเลยนะฮะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะฮะแล้วก็เราก็แลกไปนะครับผม อันนี้ออกมาหนึ่งนะฮะอันนี้ออกมาอีกหนึ่งนะครับผมโอเค แล้วกด quest ดูนะฮะ โอเคฮะปลาหมึกสองตัวนะฮะเดี๋ยวเราใช้วิธีการตกเอาแล้วกันนะฮะเราจะได้ไม่เปลืองเงินซื้อนะฮะ เดี๋ยวเราใช้เบ็ดที่ใกล้จะพังนี้ที่เราได้มาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าชาวประมงขายปลานี่มันขายปลาหมึกเท่าไหร่ สิบเจ็ดบาทนะครับผมเพิ่มความหิวด้วยนะ อันนี้เขาให้เราซื้อหรือเขาให้เราตกได้ปะ ถ้าเกิดตกได้ปะซื้อเบ็ดตกปลาแล้วเหยื่อไปตกปลาหาปลาหมึกสองตัวโอเคฮะเขาให้หาได้นะฮะ งั้นเราก็หาดีกว่านะครับผมเราจะได้ไม่เปลืองเงินซื้อไปสิบเจ็ดบาทนะครับผม อีกอย่างเราจะได้แบบเอาปลามาขายด้วยไงแล้วก็เอาปลามากินด้วยถูกปะล่ะนะฮะเราก็ไปตกกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปตกกันในเรือนะครับ เราไปตกกันในเรือดีกว่านะฮะ โอเคทริคการตกปลานะครับผมคือเราที่เราต้องมองไปที่ด้านซ้ายด้านซ้ายตรงส่วนของช่องแชทนะครับพอช่องแชทขึ้นสีเขียวได้ขึ้นว่าคุณจับปลาติดแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะเราก็จะ ดึงเบ็ดกลับมาได้ทันทีนะฮะเราต้องดึงเบ็ดกลับมาทันทีนะครับ ผมขออยู่ในน้ำแล้วกันไอตัวนี้มันจะยุ่งอ่ะไม่เอาไม่เอาไปไกล โอ้ส่งแบนแม่งเลยเดี๋ยวอืม จะมาแย่งปลาเราหรือ ไม่มีทางนะฮะ ผมจะไม่ให้เจ้าแย่งปลา ข้าจะไม่เจ้าข้าจะไม่ให้เจ้าแย่งปลาข้านะฮะ ให้เซิร์ฟหายตกแล้วค่อยมาเล่นดีกว่า มีงี้ด้วยนะฮะ พอเซิร์ฟหายตก เข้าไม่ได้ก็บ่นแอดมินอีก พอเซิร์ฟเข้าได้กระตุก ก็บ่นแอดมินอีก จะยังไงกันแน่ครับ เอ้ย เอ้ย กดผิด โอเค เมื่อกี้ปลาเข้าตัวปะ ได้ปลาทองครับผม ปลาทองขายได้เท่าไหร่วะ น่าจะบาทหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูก่อนแล้วกันว่าปลาทองตกไอ้ขายได้เท่าไหร่นะครับผม เอ่อขายกระดูกชิ้นละห้าเลือดหมูชิ้นละสิบนะฮะ มีคนประกาศขายนะครับ ซึ่งผมจะขายถูกกว่านั้นนะฮะ ฮิฮินะฮะ ผมจะขายถูกกว่านั้นเยอะนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อกับผมนะฮะ แต่ว่า เลือดหมูไม่น่าจะมีขายนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูราคาปลาก่อนเนาะ ว่าราคาปลาอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดปลาทองน่าจะหนึ่งบาทนะครับ ปลาทองเป็นปลาที่ตกง่ายที่สุดนะครับผม ปลาหมึกเป็นปลาที่ตกยากที่สุดนะครับผม ตามจำนวนเงินเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ เอ็น พี ซี นี้น่าจะยังไม่ได้ทำเนี่ย น่าจะยังไม่ได้ทำเสียงนะฮะ เพราะว่าไม่รู้จะเอาเสียงใครมาใช้นะครับผม ฟื้นฟูสิบนะฮะ ราคาขายได้แปดบาทนะปุ่มปลาทองขายได้หนึ่งบาท ปลาทับทิมขายได้สองบาท ปลาดุกขายได้สามบาท ปลากระพงขายได้ห้าบาท แล้วก็ปลาหมึกขายได้แปดบาทนะครับผม โอเคนะฮะ บอกเลยว่าซื้อไม่คุ้มมากนะครับผม ถ้าซื้อปลาหมึกมาแล้วเอาไปขายโคตรไม่คุ้มนะฮะ เพราะมันต้องใช้ปลาหมึกประมาณสามตัวนะครับ ปลาหมึกสองตัวกับปลาทองอีกหนึ่งตัว เท่ากับราคาซื้อหนึ่ง ซื้อปลาหมึกหนึ่งตัวนะครับ โอเค เราตกปลากันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมขอไปตกไกลๆพวกมันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวแม่งมาแย่งกันอีกนะครับผม นี่ฮะ เราก็ กินอาหารได้หรือเปล่าไม่ได้เลย นึกว่าจะกินอาหารได้ เอา เอาเหยื่อ เหยื่อมา เหยื่อมารอดีกว่า โอเคฮะ ระหว่างนี้เราก็ รอไปนะครับผม การตกปลาเป็นอะไรที่ต้องใจเย็นมากนะครับผม แล้วก็ต้องทนนะฮะ ในการตกนะครับผม เพราะว่าอัตราการตกปลาหมึกไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ นี่ฮะ คนออกรัวๆเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ อืม เอ็น อ่า คุณเอ็นเขาก็ยังขาย อ่า ดาบแคชนินจาเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิด เอ่อ ใครอยากได้ก็ติดต่อเขาได้นะครับผม ผมว่าราคาถูกมากนะ ราคา สี่สิบ บาททูเนี่ย เพราะว่า เอ่อ ถ้าเกิดเอาจริงๆอะ ดาบแคชนะครับผม ดาบแคชราคา สามสิบ บาท สามสิบ บาททูนะครับผม ดาบแคชราคา สามสิบ บาททูใช่ป่ะ แล้วก็พอเราเอาดาบแคชไปตีบวกเป็นบวกหก ซึ่งบวกหกไม่ใช่ติดง่ายๆนะครับผม กว่า เอ่อ บวกหนึ่งนะครับ โอกาสติดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกสองละโอกาสติดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกสามโอกาสติดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกสี่โอกาสติดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกห้าโอกาสติดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกหกโอกาสติดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้า เอ่อ ใครจะตีบวกหกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะแค่ตีบวกห้าก็ยากแล้วนะครับ แล้วก็พอกว่าถ้าเกิดเราตีจริงๆใช่ป่ะเราต้องเสียเสียของเยอะมากเสียพวก หินตีบวกเยอะมากนะครับผม ไอ้นี่มันจะเดินมาทำไมวะเนี่ยโอ้ ยังโอเคมันเดินผ่านไปได้อยู่ นึกว่ามันจะลงมาอยู่ข้างล่าง คือพอเราจะตีใช่ป่ะถ้าเกิดเราจะตีบวกหกบางคนต้องเสีย พวกเอ่ออะไรวะ บางคนมันต้องเสียพวกใบกันแตกเสียใบเพิ่มโอกาสไปนะครับผมแล้วก็บางคนเสีย เสียไอหินหินตีบวกไป สิบกว่าสิบกว่าอันประมาณเนี้ยกว่าจะตีบวกหกได้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าสิบกว่าอันนี้ก็แค่สิบอันก็ราคา ห้าพัน บาทในเกมหรือว่าราคาอยู่ที่ สิบอันอยู่ที่สามร้อยบาทเงินจริงหรือว่าสามสิบบัตรทูนั่นเองนะครับเพราะว่าหินตีบวกพอเราเอาไปซื้อเป็นบัตรทูใช่ปะมันราคาอยู่ที่หนึ่งหินตีบวกสามบัตรทูนะครับหรือว่าถ้าเกิดใคร เอาถูกกว่านั้นก็หาคนประกาศครับเพราะมันประกาศรับก็ได้รับ เอ่อ หินตีบวกราคาบัตรทูเท่านี้ อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีคนขายอยู่นะครับอย่างเช่นผมนะครับ วันนี้ก็จะมีวันนี้ก็มีคนซื้อเอ่อหินตีบวกผมไปจำนวนเอ่อสองอันด้วยนะครับผมผมได้มาสี่บัตรทูนะครับตอนนี้ผมในในช่องเก็บของผมมีบัตรทูอยู่ห้าใบนะครับซึ่งผมไม่ขายนะฮะผมจะเก็บไว้ใช้นะครับผมมันมีสิ่งจำเป็นที่ผมต้องใช้เยอะแยะนะฮะ นะครับผม ใครใจดีสอนผมเล่นหน่อยครับแอดการิน่ามาไนซาซ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับ พวกสามสิบก็ไม่มีแล้วใช่ปะครับไนคุงอโลหนึ่งหนึ่งศูนย์อ๋อเขาเรียกกันนะฮะลาทำไมครับอยากโดนหรอ งอมีงี้ด้วยนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการลาสนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าลาสครั้งเดียวแล้วจะโดนเลยทันทีนะครับต้องลาสหลายๆครั้งมีหลักฐานเยอะแยะเยอะๆนะครับเยอะแยะวะ มีหลักฐานเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้แอดมินเขาได้พิจารณานะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบลาสครั้งเดียววันนี้แล้วไปส่งเลยอ่ะมันมันมันแบบ หลายๆคนก็เห็นแบบว่ามันไม่มันไม่โอเคนะครับเพราะว่า มันแบบ เอ่อความสนุกของ เอ็ม โอ มันอยู่ที่การ last mon นะครับผม นะฮะ ความสนุกของของ เอ็ม โอ คือการ last mon คนอื่นนะครับผมแล้วก็การแย่งมอนกันการ เอ่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะ เฮ้ย แจ็ค เอ้ยไม่ยังยังยังนึกว่าจะเข้าตัวผมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดเข้าตัวมันนี่ผมผมบ่นอีกอะเอาดิ ไปไกลไปตกไกลๆไปตกห่างๆกันหน่อย เอ้ยปลาเข้าอืมได้ปลาทองอีกแล้ว ตกโคตรยากเลยปลาหมึกเอ้ย สงสัยผมต้องตัดคลิปเพื่อที่จะ <laughs> ตกปลาหมึกให้ได้แล้วนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมตกปลาหมึกครบแล้วนะฮะ โอเคฮะก็ตอนนี้ผมตกได้ปลาหมึกจำนวนตัวหนึ่งแล้วนะฮะผมเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมจะตกให้ดูดีกว่าว่าความยากมันมากยากขนาดไหนนะนี่ครับเมื่อกี้ผมได้ปลาทองแล้วก็ได้ปลาหมึกมานะครับผม อันนี้ผมจะให้ดูนะว่าผมตกได้จริงๆนะครับผมไม่ได้ไปซื้อมานะครับเพราะผมไม่ไม่คิดจะเอาเงินไปลงทุนกับด้านนั้นอยู่แล้วนะฮะ มันเปลืองเงินผมด้วยไง ผมเอ่อพยายามใช้อย่างประหยัดนะฮะเงินในเกมเนี่ยเพราะว่ามันเงินในเกมมันสำคัญมากนะครับผม เราสามารถเอาไปตีบวกดาบได้นะครับแล้วเอาดาบไปขายได้อยู่นะครับ ผมอยู่ เมืองชาวประมงครับ ได้แล้วได้ปลาหมึกแล้วครับ เมื่อกี้ผมได้ปลาหมึกมาครับ ผมตกปลาอยู่เมือง ชาว ประมงครับ เอ้ยผมได้ปลาหมึกครบสองตัวแล้วครับผมผมไม่ได้ไปซื้ออะไรเพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เอ่อผมตัดคลิปไปใช่ป่ะแล้วสักพักหนึ่งผมก็ได้ฮะผมก็ตกได้เฉยเลยฮะ คือเมื่อกี้ผมตัดคลิปไปตอนประมาณเท่าไหร่ตอนได้ปลาทองไม่รู้กี่ตัวดูดิเบ็ดเบ็ดตกปลาผมยังไม่พังเลยเงินผมยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย เออเอาดิ เอาเรื่องไหมล่ะได้ปลาหมึกสองตัวครับเดี๋ยวผมตกอ่า ไออาหารให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับผมไอไอเหยื่อเหยื่อตกปลาให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ เอ่อ ไปไปส่ง quest กันนะครับ เฮ้ยโคตรเอาเรื่องครับดวงผมนะครับผมได้ปลาได้ปลาหมึกสองตัว ไม่เคยได้มาแต่ก่อนนะครับ ปลาหมึกกินอาหารเพิ่มเยอะด้วยนะครับผม ได้ปลาทองครับไม่เป็นไรพวกปลาทองนี่เราไม่เครียดนะเราเอาไปขายได้อยู่นะครับ ตอนนี้เราถ้าเกิดเราเอาปลาทองกับปลาทับทิมไปขายใช่ป่ะจะได้เก้าบาทบวกสี่บาทเอ้ยบวกหกบาทเป็นสิบห้าบาทนะครับผมก็อีกห้าบาทเท่านั้นก็ได้เป็นเหยื่อตกปลาอีกสิบหกตัวแล้วนะครับแต่เรายังหายังไงเราก็ยังไม่คุ้มอะนะฮะ สิบห้าบาทบวกสิบหกบาทเป็นสามสิบเอ็ดเองถูกป่ะ สามสิบเอ็ดบาทมัน ได้แค่ค่าเบ็ดตกปลาหนึ่งอันยังไม่ได้ค่าไอเหยื่อตกปลาคืนมาเลยนะฮะขาดอีกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดสองตัวนี้ผมได้เป็นปลาหมึกสักสองตัวเลยก็ ไม่คุ้มอยู่ดีนะฮะ <laughs> จะพูดทำไมวะ มันต้องได้ปลาหมึกอย่างน้อยห้าตัวผมว่านะ นะครับ ได้ปลาหมึกอย่างน้อยห้าตัวคุ้มนะฮะ ก็บางคนบอกว่าให้ พี วี พี ให้ดูหน่อยผมไม่เก่งผมขอไม่ไป พี วี พี แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพตัวสาย พี วี พี มานะครับ มันถ้าเกิดไปผมสู้กับพวกนินจาพวกไอ้พวกที่สาย พี วี พี โดยโดยเฉพาะยากนะครับผม สายนินจาสายคออะไรพวกนี้ผมสู้ยากนะครับเพราะว่าสายดาบไม่ใช่สาย พี วี พี โดยตรงนะครับยกเว้นว่าจะสเต็ปดีจริงๆนะครับผม อยู่ตรงมอนเวลสามห้าคือคนที่จะไป พี วี พี ส่วนมากจะเป็นพวกที่แบบ ชุด full อะไรเงี้ยนะฮะ full แฟชั่น full แฟชั่นครบอะไรเงี้ยนะฮะ แบบพวกสายเติมนะฮะส่วนมากเขาจะไปอยู่ พี วี พี กันนะครับซึ่งผมไม่ได้เติมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเติมไม่ไหวจริงๆนะครับตอนนี้ก็ หมดเงินแล้วนะฮะ หมดเงินจริงๆนะครับใครอยาก ถ้าเกิด น้องคนไหนใจดีก็สนับสนุนมาได้นะครับผมเจอผมอยู่ในเซิร์ฟก็เอาบัตรทูมาให้ผมได้นะครับ โอ้แม่งโคตรเห็นกับเงินเลยเฟิร์สเอ้ยนะฮะบัตรทูใครจะมาให้ง่ายๆวะบัตรทูไม่ใช่ถูกๆเนาะตั้งเอ่อบัตรทูห้าใบก็ห้าสิบบาทแล้วอ่ะห้าสิบบาทเงินเงินชีวิตจริงแล้วอ่ะอืมไม่ใช่ถูกๆนะครับ ครับว่าไงครับ ทำไมคนออกรัวๆเลยวะ เฮ้ย คนออกรัวๆ what ทำไมคนออกรัวๆน้องกายผมขอไม่ตอบแล้วกันนะฮะ ปกติผมก็อัดคลิปนั่นแหละครับบางทีนะครับผมอะไรมาใหม่ๆผมก็อาจจะอัดคลิปเนี่ยฮะซึ่งผมบางทีผมไม่อยากบอกเนี่ยนะฮะ คนมันจะเยอะเกินไปนะครับผม อ่ะซึ่งเบ็ดตกซึ่งปลาที่ผมตกได้เมื่อกี้อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ผมได้ปลามาบอกวะ น่าจะได้มั้งไม่รู้ดินะฮะ คนออกรัวๆเลยครับผม หลุดจากเซิร์ฟรัวๆเลยฮะ พวกที่อยู่ spawn หรือเปล่า ผมว่าพวกที่อยู่ spawn แน่เลยเพราะโอกาสที่ spawn จะหลุดมีมีอยู่บ้างนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็น bug อะไรของเซิร์ฟแน่เลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยถามทางแอดมินรอแอดมินมามานะฮะ โอเคฮะตอนนี้เราส่ง quest ได้แล้วใช่ปะส่ง quest ตัวไหนวะ ส่ง quest ให้ quest เสร็จ อ๋อ โอเคฮะรู้เรื่องครับผม การจะทำ quest นี้นะครับผมคือเราต้องเอ่อมีเบ็ดตกปลาที่ไม่พังนะครับผมจำนวนหนึ่งอันนะฮะ โอเค แล้วได้เบ็ดตกปลามาแล้วต่อมาเป็น เอ่อ เหยื่อตกปลาอีกนะครับผมเราต้องซื้อเบ็ดเหยื่อตกปลามาเพิ่มอีกแล้วนะฮะ เพื่อที่จะส่ง quest นะครับผมแล้วเราก็ส่ง quest ไป โอเคเราได้เงินมาเท่าไหร่วะ เอ้ยเราได้ปลาหมึกคืนมาด้วยนะฮะได้เบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลายังอยู่ด้วย ได้เหยื่อมาเพิ่มครับผม โอ้คุ้มนะเนี่ย นะฮะ quest นี้ทำคุ้มเลยนะฮะ คุ้มอยู่นะครับผมมี quest อะไรเพิ่มปะ กลับไปหาเซมินะครับผมเดี๋ยวผมขอตกปลา เอ้ยขอกลับไปหาเซมิก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปตกปลากันต่อนะฮะ หรือเราจะตกปลาต่อ กลับหาเซมิดีกว่านะฮะ ผมว่ากลับหาเซมิน่าจะดีกว่านะครับผม เฮ้ย bye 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 ไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอกนะฮะ เราผมเอามากวนตีนเฉย อยู่ๆคนก็หายนะครับ ผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดเอ่อใบหายก็ ผู้ เล่นใหม่มี ใคร ใบรับของหายไปหนึ่งใบบ้าง บอก ผมนะ ผมเห็นมีคนของหายนะครับผมตอนที่ผมวิ่งมาตรงนี้มันเหมือนจะมีคนแลกของอยู่นะครับตรงนี้นะฮะซึ่งแปลว่าคนที่อยู่มันต้องมีคนของหายฮะ ผู้เล่นใหม่มีใคร ผู้เล่นใหม่มีใครใบรับของหายบ้างครับ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเออเราก็ตกปลาได้ทำ quest หมดแล้วนะฮะตอนนี้ quest ที่ spawn ก็รู้สึกจะหมดแล้วนะครับผมโอเคฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม บาย